เราจะไปเค้นกันนะครับทุกคนวันนี้สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกที่เดินมาเป็นไงฮะเมื่อกี้
อาจจะน้ำลายเหนียวนิดนึง
สุดจัดโอ้โหในสุดเราก็มาถึงนะฮะทุกคน
นี่ครับเจ้าของช่องสุดหล่อตอนนี้กำลังเป็น ดาราอยู่ มีคนตามถ่ายรูป
วิว
เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนนักท่องเที่ยวจีนอะ
เนี่ยทุกคนเราก็จะ
โอ้โห
เข้ามา
ได้ feel จัด
เดินสวนสนุกขนาดย่อม เอาแล้วเฮ้ยสาวๆโอ้โห
แกไม่รอดแน่
อาการหนัก หนักเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sydney Channel
ทำไมเสียงเหนื่อยๆวันนี้
รีบ
รีบไปไหน
ไปรถไฟ
อ้วนจังวะ ไอ้เหี้ย ตึงจังวะ Let's go
พร้อมออกเดินทาง
วิ่งเลยนะ
ลิฟต์ วิ่งเลยอะ
วิ่งเลย
พอลิฟต์เปิดปุ๊บ
ไปอย่างไว
โอเค
เดี๋ยวเจอกันในรถไฟทุกคนตอนนี้ขอตัว
เจอกันครับ
มึงถ่ายทำไม
ว่าถึงแล้ว วันนี้จะไปไหนเล่าให้ฟัง
วันนี้เรา
มาอยู่บนรถไฟซะแล้ว
อยู่รถไฟครับทุกคน
โอ้โห
เหนื่อยที่
สุดจัด
เราจะไปเค้นกันนะครับทุกคนวันนี้เราไปกัน3คน
มากัน3คนก่อน
แล้วมีใครตามมา
เดี๋ยวตามมาอีก 2 ไม่บอก
ไม่บอก แค่นั้นเลย เซอร์ไพรส์
เป็นไงนะครับ
เซอร์ไพรส์ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนสองคนนี้เป็นคนบอกผมมาอีกที
ไม่รู้ได้ไงบอกรู้อยู่แล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมีของคนตามมาแล้วก็ดูว่าจะเป็นใครนะครับส่วนวันนี้ก็ชิลๆเราก็ไปเค้นก่อนนะครับแล้วก็บูมกับเจ๊ว่าจะไปนอนบ้านผมที่เคนนะครับทุกคนก็จะไปเที่ยวแล้วก็จะพาทุกคนไปดูที่เที่ยวที่ Canterbury แล้วก็สถานที่ที่ของกินแล้วก็วิวทิวทัศน์นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับที่เคนวันนี้เปิดหัวมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะออกกำลังกายก่อน
ออกกำลังกายกันมาก่อนเลย หนึ่งช็อต
เราออกจากนี้ทุ่มกว่าแล้วทุกคน
แต่ยังสว่างอยู่
วันนี้เราก็จะอยู่ชิวๆนะทุกคนก็พักผ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเรามานะครับก็คือ guest ของเราอีกทั้งสองเดี๋ยวเราขอตัวพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
Yeah.
ที่ Canterbury เลยนะครับทุกคนเจอกัน
ตอนนี้อยู่กันที่ไหนแล้วครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ Canterbury West Station
โอเค นี่ โอ้โห รู้สึกยังไงบ้างครับ กลับมา Canterbury คราวนี้
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
โอ้โห
โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในเมืองนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวแวะกิน นี่กันนะครับ ร้านนี้เลยโคโกโรก็มีหลายสาขานะครับโคโกโรใครอยากลองกินที่ในลอนดอนก็มีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวสั่งอาหารก่อน
กินร้านนี้ก็ตั้งแต่แม่งแบบ5 ปอนด์ something อ่ะ
จนตอนนี้
ตอนนี้ดิ
โอ้โห นี่เราเจอรุ่นพี่ผมนะครับ ที่เตะบอลที่เคนด้วยกันนะครับเขามาทำร้านนี้ทุกคนแต่เขาเข้าไปข้างในแล้วโอเคครับทุกคนได้อาหารแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านวันนี้เรา
วันนี้เราอาจจะมาแบบน้อยๆเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเรา
ไปเที่ยวมา
ซัดกันมันหนัก
ไปละ โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ดูเพื่อนๆกินอะไรฮะ
ไก่ครับ
ซื้อมา เสื้อเชลซีตัวใหม่สวยมากเลยนะครับ เย้
หนาวหน่อย
เพราะว่าอะไรครับ โอ้โห
หนาวหน่อย
ชัดเจน
เจน
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวรอเจอพี่มีนแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปที่ที่สวยงามของที่นี่นะครับ
พี่มินพี่เหมือนอะไร
อ่ะ
ไม่มา
อ๋อ กูหลุดพูดไปเลย แต่อีกคนยังไม่รู้ว่าใครมา
ตัวละครลับอีกคนนึง
คนหนึ่งยังไม่รู้ว่าใครมา โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนกันนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกัน โอเค วันนี้ขอตัวลาไปด้วย
ใคร
โอเคทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย ก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเลยเลยทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหน
จะเป็น วันแรกของ guest
ใช่วันแรกของ guest นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะเราอยู่บ้านทั้งวันทั้งวันเราแบบปาร์ตี้กันเล็กน้อยเนาะ
มันเป็นนั่งชิว
นั่งชิลนะครับก็คือนั่งเล่นชิลเล่นเกมเล่นเล่นนู่นเล่นนี่นะเล่นบอร์ดเกมเล่นอะไรไปนะครับกับน้องๆ
ๆเดี๋ยววันนี้เราไปไหนก่อน
วันนี้เราไปรับ guest
กี่ท่าน
สองท่าน
สองท่านมาจากไหนมาไกลไหม
มาจากลอนดอน
มาจากลอนดอน
ใช่ฮะ
เราจะไปเจอกันที่สถานีรถไฟกันเลย
เดี๋ยวเราไปรับที่สถานีรถไฟกันนะครับทุกคนแล้วดูว่า guest เราเป็นใคร
ใช่
โอเคเดี๋ยวเจอกันไป let's go
Welcome to Canterbury
Welcome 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 นี่นะครับ guest เรา
guest เราเป็นใครครับสองคน
นี่ไง
เดี๋ยวไปในรถกูนั่งหน้าเอง
โอเค
ขึ้นเลย
นะครับเรารับ guest แล้ว
โอ้โหแล้วไม่มีใครปิดข้างหลังเลย
อยากฟังเรื่องตลกเปล่า
อะไรอ่ะ
กูกับหมินโดนตรวจบัตรไอ้นี่บัตร ticket
อ่า
แล้วคือเราอะจองมาตอน
อีกชั่วโมงหนึ่งวะ
เอ้ยอีกชั่วโมง
ใช่อีกชั่วโมงนึง แล้วทีเนี้ยเขาก็มาตรวจแล้วคือตอนกูเข้าอ่ะก็ติ๊กบัตรเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วทีเนี้ยกูก็เลยไปบอก ground staff ว่าแบบรอบเนี้ยไปตอน 10 10:44 ได้ไหมเขาก็บอกว่าได้คราวนี้เขาก็ติ๊กบัตรให้กูกับหมินเข้ามา แล้วกูกับหมินก็มานั่งบนรถไฟ
อ่า
แล้วเขาอ่ะก็
ก็มาตรวจ
เออมี inspector บนรถไฟ แล้วเขาก็มาตรวจพวกกู แล้วกูก็โชว์บัตร แล้วเขาก็แบบเขาพูดว่าอะไรวะ แบบว่า อันเนี้ย
มันไม่ใช่รอบนี้นี่
เออไม่ใช่
ที่อยู่ขึ้นมา
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วกูก็เลยบอกว่า ก็กูถามแบบ ground staff แล้วให้กูเป็นคนขึ้นมาเอง
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่า เออแบบ Ground staff บอกแบบนั้น แต่ว่าถ้า inspect ตรวจกูพวกกูอ่ะ
ก็ต้องจ่ายค่าปรับ
เออพวกกูโดนจ่ายค่าปรับนะอะไรเงี้ย
แต่เขาโชคดีที่เขาไม่ทำแล้วอยู่ดีเขาก็เดินมาอีกรอบนึงเราก็เลยบอกว่า <laughs> หรือว่าเราจะ
หลับ
<laughs> พวกกูก็เตรียมแว่นเตรียมที่ปิดตา แล้วกูบอกว่างั้นกูไปห้องน้ำแป๊บ
โอเคครับทุกคนนี่ก็คือเรื่องเล่านะเล็กๆน้อยๆโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับเราจะเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ โอเคทุกคนเช้าอันสดใส
ของมึง
ของกู วันนี้เราจะไปเที่ยวที่โดเวอร์กันนะครับทุกคนเมื่อวานก็รับพี่มิ้นกับเฟย์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็พักผ่อนกันเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขอนั่งรถไปที่ bus station นะครับ เพื่อไปนั่ง bus <laughs> ไปโดเวอร์นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวขอตัวไปเจอ กัน
Fun fact ของวันนี้โดเวอร์มีเรือสามารถนั่งไปที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสได้นะครับ
โดเวอร์เป็นปลายสุดของอังกฤษที่ติดกับฝรั่งเศสนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเจอกันที่เมืองนะจ๊ะ นะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน city center ของเมือง Canterbury แล้วนะครับ
Hi
<laughs> อย่างแรกที่เราเข้าเมืองมาเรามาทำอะไรนะ
กิน
กินข้าวเราจะกินข้าวที่เมืองก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปไอเฟย์มึงไปไหนเนี่ย มึงเดินไปไหน มึงเดินไปไหน บูธมันเข้าฝั่งนู้น ไม่บอกกูสักคำอะอันดับแรกคือเราพาเฟย์มาเข้าบูธก่อน ยังไม่เปิดยังไม่เปิดกำลังเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้ว11 โมงพอดีเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวเดินเล่นแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวนะครับว่าเราจะกินอะไร Let's go โอเคครับทุกคนเราก็ขึ้นรถบัสแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปที่โดเวอร์กันนะครับทุกคนเป็นไง
พร้อมนอนจ้า
โอเคพร้อมไปยัง
พร้อมครับ
พร้อมนอนครับ
ขอพักแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โดเวอร์เลยนะจ๊ะ ไปขอตัวพักผ่อนกันจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเร็ว โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงโดเวอร์เป็นที่เรียบร้อยกับของเพื่อนทั้งหลายที่อยู่ข้างหลังผมตากล้องก็ถอยหลังไป เดี๋ยวจะตกเอาเราจะไปที่โดเวอร์ Castle กันก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปปราสาท ซึ่งปราสาทอยู่
บนยอดนู่นโอ้โห คนตัดไม่ต้องซูมนะเพราะไม่เห็นแน่
<laughs> เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 18 นาทีนะครับทุกคนจากป้าย bus stop ที่เรามาลงที่โดเวอร์นะครับ แล้วก็เดิน 18 นาที ขึ้นเขาด้วย โอเค อย่าเสียเวลารอช้าอยู่ใหญ่ ขออนุญาตเดินขึ้นไปโดเวอร์ Castle กันครับ แล้วไปเจอกันที่โดเวอร์ Castle ทุกคน Let's go.
เรามาถึงแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็คือ เวลาที่เขาเปิดนะครับ ตามนี้เลย ใครอยากตามมานะครับถามความรู้สึกในการเดินมาหน่อยครับ เป็นยังไง
ผมโอเคแต่ถามคนนู้นดีกว่า
สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกที่เดินมาเป็นไงฮะเมื่อกี้
อาจจะน้ำลายเหนียวนิดนึง
สุดจัดพี่มิ้นเป็นไง
ชิว
ชิวๆเหรอโอ้โหในสุดเราก็มาถึงนะฮะทุกคน
อ๋อต้องเสียค่าเข้า 35 ปอนด์
โอ้โห สุดจัดเสียค่าเข้าด้วยเหรอตอนนี้เราถึงแล้วนะครับแล้วทำไงดีครับ เมื่อกี้ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
35
โอ้โห
ถ้าไม่ดูอ่ะ
35 บาท
35 ปอนด์
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าแล้วเดี๋ยวจะบอกทุกคนอีกที แต่ว่าให้ดูวิวปราสาทก่อนว่าเราอยู่ตรงปราสาทแล้วนะ
เราเดินขึ้นมา เพื่อ
มาเข้า
แต่ว่า
เสียตังค์
โอเค แล้วเราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราไป
White Cliff
Cliff หน้าผา
หน้าผา แต่ต้องเดินไปอีก
ต้องเดินลงไปด้วย
คุณมีวิธียังไงครับที่จัดการชีวิต
คานครับ
นี้
รู้จักวิธีการโผล่
ทางนี้ อันนี้คือเป็นป้อมปราการ
รู้จักวิธีการโผล่ปะล่ะ
วิธีการโผล่คืออะไรครับท่าน
มอบ
หมอบแล้วก็โจร
แล้วก็โชนไปเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งกันตรงนี้สักพัก
นั่งแบบนั้นแต่ก็ได้
นี่เขาก็เดินเข้าไปเลย
ตาไวซะด้วยคนตรวจอะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้สักพักแต่เราไปดูว่าเราจะไปกันไหนไปที่ไหนต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนึงโอเคเจอกัน
นี่ครับเจ้าของช่องสุดหล่อตอนนี้กำลังเป็น ดาราอยู่ มีคนตามถ่ายรูป
ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วนะครับทุกคน
ถึงที่ไหนครับ
White Cliff Dover วิว โอ้โหนี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป หน้าผาข้างหน้านู่นนะครับ เราจะเดินไปกัน อันนี้คือเรือนะทุกคน เรือที่เจมบอกว่าจะไป ฝรั่งเศสผ่านช่องแคบนี้ไปนี่เรือ
ลำนี้คือของคนของหรือขนคนครับ
ขนของครับวันนี้นี่เป็นท่าเรือขนส่งนะครับโอเคเราจะไปตรงนู้นกันนะครับทุกคนนู่นไปครับ เดิน ไปดูวิวกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดที่หน้าผาของโดเวอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว ฮะ นี่เป็นวิวครับทุกคน โอ้โหทุกคนดู ฟิน ฟินจะจัดเราก็จะถ่ายรูปแถวนี้สักพัก
ใช่
เดี๋ยวจะอาจจะลงไปข้างล่าง เพื่อไปดูถ่ายวิวจากข้างล่างอีกอันหนึ่ง
ดูให้ดูสีทะเลจะเห็นป่าวะ
เห็น
อันนี้เป็นท่าเรือนะครับ มีเรือหลายแบบ
นี่เดี๋ยวให้ดูมุมนี้แล้วกันว่ามุมนี้สวยขนาดไหน ดู นี่โอ้โห
ไม่ถ่ายหรอ
มุมนี้นะ เพลงนี้ก็ เดินเล่นนะครับ ตอนนี้เป็นไงครับ มาแล้วสวยไหม
สวยครับ
ธรรมชาติดี
ธรรมชาติดี เยี่ยม
เรามาเดินเยอะๆอย่างนี้ก็ต้องหิวธรรมดา
<laughs> ตอนนี้เริ่มหิวยัง
ตอนนี้เริ่มละ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าว
กินอะไรครับ
เรียกได้ว่าเป็นร้านที่ผมชอบกินของที่นี่ดีกว่า แต่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรนะฮะจะพาทุกคนไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรนะครับสำหรับมื้อเย็นวันนี้ โอเค อันนี้ขอตัวถ่ายรูปก่อนนะครับ เราจะให้ทุกคนดูว่ารูปสวยขนาดไหนครับทุกคน ไป ถ่ายรูปแป๊บ โอเคครับทุกคน แล้วนี้เราก็เดินมาอีกจุดหนึ่งนะครับ เราเดินเข้ามาอีกข้างใน
สูงขึ้นมานิดนึง
สูงขึ้นมาอีกนะครับ
โชว์วิวกันดีกว่า
เย้โบกมือ bye bye นิดนึง อันนี้คือวิวนะครับทุกคนที่เรามา เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายข้างล่างตรงนี้นะครับ
เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนนักท่องเที่ยวจีนอะ โอเค สวยๆ
Take a picture baby you know what I mean มันก็ดูดีทำอะไรดีว้าวโอเควันนี้เราก็ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็มานั่งแป๊บหนึ่งดูทุกคนมีหมามาด้วยนะ
หาที่นั่งปิกนิกก่อน
ไปเดินต่อครับทุกคน
ครับ
Yo what's up เหนื่อยปะ
ไม่
ฮะ
ชิว
ใช่เหรอ แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เหนื่อยอ่ะ
เป็นไงครับการมาครั้งนี้
คุ้มค่าค่ะวิวสวย
นี่โอ้โหวิวดีจัดตรงนี้ มุมนี้คือได้เลยถ่ายรูปตรงเนี้ยโอ้โห วิวดีจัดแล้วทุกคนเราก็จะถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ นี่มุมที่เราถ่ายนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวก็ขอถ่ายรูปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ move ไปที่อื่นกันต่อ ดูว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง Let's go
มาถึงปอยคลิปแล้วทางกับแท็กซี่ก็เขาจะมีเบอร์ให้ที่คาเฟ่นะครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะกลับกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปร้านอาหารไทย อยู่ในเมืองวิเซเบิลนะครับทุกคนก็คืออยู่ใกล้ๆ Canterbury ที่ผมอยู่นั่นเองนะครับ แต่เราจะต้อง move จากที่นี่ก่อนกลับคันเทอร์ก่อนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา move กันนะครับแล้วไปเจอที่ร้านอาหารไทยตอนเย็น แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าร้านนี้มันเป็นยังไงนะครับโอเคไปเจอกันที่ร้านอาหารตอนเย็นนะจ๊ะ
เจอกันครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มารอตรง bus stop ก่อนนะครับทุกคนเราก็นั่งแท็กซี่ลงมากันนะครับเมื่อกี้เพราะว่าเราเดินมาไม่ไหวแล้ว 40 นาทีเราเดินลงมา
เราเดินขึ้นไปแล้ว
เราเดินขึ้นไปแล้วเราขอนั่งรถลงมาแล้วกัน แต่
ว่า
วันนี้มีสวนสนุก
หันไปก็ดูดิ
นี่ เนี่ยทุกคนเราก็จะ เข้ามา
ได้ feel จัด
เดินสวนสนุกขนาดย่อม โอ้โห Five Girl ของจริงลองเรียก Five Guy โอ้มาวันดีจัดมีสวนสนุก เดี๋ยวเราไปเล่นนี้กันนะครับทุกคน เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง Let's go.
A few minutes later.
ท้องวิวจัดตอนนี้โอเคทุกคนอันนี้เรามาเล่นอีกอันนึงอันนี้นะครับที่เราจะเล่น ก็คือเหมือนแก้วหมุนๆแต่ว่าหมุน
อ๋อนี่ที่ล็อกใช่ไหม
เอาแล้ว โอ้ยยัง เอ้ยเอาแล้วเฮ้ยสาวๆ โอ้
แกไม่รอดแน่
อาการหนัก หนักเลย
ไม่ได้หยุด
One eternity later.
เฮีย ทำไมเหมือนกูจะเหลือง
พี่เขาทำหน้าที่ดีมากเลยอะ
ทำคุณเหลือง
Thank you thank you
ไม่รู้จะกลับไปร่าเริงกันอีกทีได้เมื่อไหร่
ซึมยาว
ซึมเฮ้ยเป็นไงบ้าง ซึม
แรงเกิน
ซึมปะ โอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนไปร้านหมูกระทะนะครับทุกคนแต่จะเป็นร้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวขอตัวเดินทางไปร้านหมูกระทะก่อนตอนนี้ต้องรีบแล้วอันนี้เวลาไม่พอ
เดี๋ยวตกรถเอา
เดี๋ยวตกรถเอาโอเคเจอกันที่ร้านหมูกระทะครับทุกคน Let's go ตอนนี้เรามาถึงแล้วทุกคนนี่คือเรามากินหมูกระทะนะครับที่ร้านนี้เลยทุกคนใช่ออคลิก restaurant ไป let's go โอเคทุกคนเดี๋ยวนั่งโต๊ะนี้นะครับ นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
มีคนหิวกว่าเราครับ
เอ้ยอันนี้อันกินกินกินด้วย
โอ้เขามีเมนูใหม่ทุกคน นี่ครับมีก๋วยเตี๋ยวเพิ่มเข้ามาครับทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวสั่งอาหารก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวอาหารมาแล้วจะผมพาให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคขอตัวสั่งอาหารก่อนนะครับและนี่ ผมถ่ายไม่ทันนะครับมีคนขโมยกินมันแล้วหลักฐานอยู่ในมือ เป็นไงอร่อยปะ พี่มิ้นอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
สุดนี่ฮะเราดูเทน้ำซุปเข้าไปครับเทเข้าไปแล้วเท ให้มันรีบๆร้อนเพื่อจะกินหมู โอ้ อันนี้หมูได้แล้วนี่หมูได้แล้วครับอันนี้เทขั้นตอนต่อไปครับจิ้ม เป็นไง
ยังไม่สุกยังไม่สุก
ไอ้ หมูดับ
น้ำกับพุ่ง
โอ้โหอันนี้คือหิวกันมากนะครับข้าวมื้อแรกของเราเลยก็ว่าได้หมูกระทะวิเซเบิลนะครับทุกคนไทยออคิดวิเซเบิลอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอเคชวนให้คนมากินหน่อย
ใครที่อยู่ที่นี่ทักซิดนีย์มาได้เลยครับ standby รออยู่
โอเคทุกคนก็คร่าวๆประมาณนี้ก็ใครอยากมากินก็มากินได้นะครับรับประกันความอร่อยโอเคงั้นผมขอตัวกินกันก่อนนะทุกคนเพราะว่าถ้าผมไม่กินเนี่ย ดู
มันจะหมดนะคะ
มันจะหมด
เอานะ
กินไม่รอเลย โอเค ขอตัวกินก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
อิ่มปะ
มากมาก
มื้อนี้คิดว่าแพงไหม
คิดว่าประมาณคนละ60 60ปอนด์
แต่ความจริงคือ
คือคนละ
35 36
เออ36
คนละ36 ปอนด์นะครับทุกคนก็ไม่แพงมากนะ5คน
เออ
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้ว
ใช่
ใช่ไหมเราก็จะเดินทางกลับนะครับใครที่อยากมากินก็มากินได้ Thai Orchid Restaurant นะครับ ที่ Whitstable ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะ
อืม
ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ Sydney Channel ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
เออสำหรับวันนี้ผู้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน EP ต่อๆไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วโอ้ย